แชมป์แล้วโว้ยเมสซี่นะครับโหดเกินไปแล้วนะพวกคุณนะครับมาถึงปีแรกก็แชมป์เลยนะ ลิโอเนลเมสซี่นะครับพาทางอินเตอร์ไมอามี่คว้าแชมป์จนได้นะเมสซี่ประเดิมแชมป์แรกกับทางอินเตอร์ไมอามี่หลังจากที่ดวลจุดโทษชนะนะครับซึ่งแชมป์นี้นะครับเป็นแชมป์แรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรและเป็นแชมป์ที่ สี่สิบสี่ ในตลอดการค้าแข้งของเมสซี่นะครับเมสซี่นะครับมาเจ็ดนัดพาทางอินเตอร์ไมอามี่จากที่อยู่หลังท้ายตารางแทบจะเอาชนะใครไม่ได้เลยนะมาแค่เจ็ดนัดพาคว้าแชมป์นะครับอะไรจะมหัศจรรย์ขนาดนั้นนะครับและยิงไปถึงสิบประตูเลยนะพาทางอินเตอร์ไมอามี่คว้าแชมป์อย่างอลังการนะครับแบ็คแฮมนี่เข้ามาสวมกอดเมสซี่ด้วยความดีใจเลยนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูกันในเกมนะครับก่อนที่เราจะพูดถึงเมสซี่กันนัดนี้เป็นบอลชิงแชมป์ลีกครับนะครับคือแข่งนัดเดียวจบไม่มีโอกาสให้แก้ตัวไม่มีเสมอนะครับยิงจุดโทษหาผู้ชนะเท่านั้นนะครับเกมนี้นะครับเป็นทางแนทวิลเจอกับทางอินเตอร์ไมอามี่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเกมนี้มีแชมป์เป็นเดิมพันเริ่มเกมได้แค่ ยี่สิบสาม นาทีนะครับเกิดช็อตมหัศจรรย์ที่เมสซี่ได้สร้างไว้อีกแล้วนะครับเมสซี่เลี้ยงหลบผู้เล่นของเนทวิลนะครับ สี่ถึงห้า คนเลยนะที่ยืนขวางเมสซี่อยู่นะครับภาพแบบนี้เราได้เห็นกันจนชินตานะผู้เล่นแนทวิลนะครับยืนขวางเมสซี่นะครับเมสซี่เลี้ยงบอลก่อนที่จะบรรจงปั่นด้วยซ้ายเสียบสามเหลี่ยมไปอย่างสวยงามนะครับทำให้อินเตอร์ไมอามี่ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับภาพแบบนี้เราได้เห็นเมสซี่ทำจนชินตานะเลี้ยงหลบ ห้าหก คนเป็นปกตินะครับลูกนี้สวยจริงนะปั่นโค้งเข้าสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปนะครับเริ่มครึ่งหลังได้แค่ สิบสอง นาทีนะครับเป็นฝั่งแนทวิลตีเสมอขึ้นมาได้นะครับก่อนที่จะจบเวลาการแข่งขันต้องดวลจุดโทษก็เป็นฝั่งอินเตอร์ไมอามี่ที่นิ่งกว่านะดวลจุดโทษชนะไปได้ในสกอร์รวม เก้า ประตูต่อ สิบ นะครับต้องบอกเลยว่าเดวิดแบ็คแฮมเป็นอีกคนที่มีความสุขสุดๆเลยนะนอกจากจะเติมเต็มความฝันที่มีเมสซี่ร่วมในทีมและมีเมสซี่ก็ได้สร้างความสุขให้กับแบ็คแฮมนะครับรวมถึงเหล่าแฟนบอลของเมสซี่ด้วยนะที่เมสซี่ย้ายเข้ามาร่วมทีมนะครับก่อนมานะทีมของอินเตอร์ไมอามี่นะครับไม่ชนะใครเลยมา สิบเอ็ด นัดติดในลีกนะครับก่อนมานะครับทีมของเมสซี่ไม่ชนะใครมา หก นัดติดต่อกันนะครับหลังเมสซี่มานะครับทีมอินเตอร์ไมอามี่ต้องลงแข่งในบอลถ้วยนะครับและชนะเจ็ดนัดติดต่อกันจนคว้าแชมป์ลีกครับในที่สุดนะครับผลฝากผลงาน สิบ ประตูจากการลงเล่น เจ็ด นัดนะครับได้ดาวซันโวมาครอบครองและนักเตะยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์มาครอบครองนะครับและเป็นแชมป์แรกในประวัติศาสตร์นะตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรอินเตอร์ไมอามี่อีกด้วยนะครับเมสซี่นะไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับมีแต่สร้างความมหัศจรรย์คนอย่างเมสซี่นะร้อยปีจะมีสักหนึ่งคนนะครับเมสซี่มาอินเตอร์ไมอามี่นะครับเหมือนเมสซี่จะมีความสุขขึ้นมากนะเพื่อนๆล่ะครับผมคิดเห็นเหมือนผมไหมนะครับทำให้เมสซี่นะครับโชว์ฟอร์มได้อีกครั้งนะครับนี่คือความมหัศจรรย์ของนักเตะที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในโลกและหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆล่ะครับผมคิดเห็นว่าเมสซี่จะพาคว้าแชมป์ได้อีกไหมนะครับแล้วอย่าลืมนะครับผมบัลลงดอร์ปีนี้เมสซี่จะได้ไหมคอมเมนต์พูดคุยไว้ได้เลยนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมเรามีครอบครัวที่พูดคุยกันเรื่องฟุตบอลครับครอบครัวเราพูดคุยกันเรื่องฟุตบอลนะครับใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ